สวัสดีค่ะ ดร.กันทิชาสิทธิลิมิสซิอินเตอร์เนชั่นแนล 2016 ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยก็มาเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยนะคะ ในรูปแบบคือโชว์เพลงมงลง ซึ่งทุกคนในนางงามนะคะ ก็จะแต่งเป็นผ้าไทยนะคะ เพื่อเผยแพร่และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ และชุดที่ยุ้ยใส่อยู่ด้วยในวันนี้นะคะ ก็เป็นชุดอินเดีย ยุ้ยก็ได้ เรียกว่าลำนะคะ ในเพลงของอินเดียที่ถวายพระพิฆเนศในงานเปิดงานครั้งนี้ด้วยค่ะ ร่วมกับครูสอนที่เป็นอินเดียนะคะ สำหรับวันนี้ยุ้ยก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติมารับรางวัลในงานวันนี้ถือว่าเป็นบุคคลดีเด่นของสังคมช่วยเหลืองานในสังคมและทำความดีมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาความดีของตัวเองเรื่อยๆไปค่ะ
ที่ผ่านมาเราได้มีการจัดคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มด้วยเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับที่ผ่านมานะคะ ยุ้ยได้จัดงาน Red Rose 2020 นะคะ ที่โรงละครมิลินนะคะ RCA ก็ ที่ได้รับความประสบความสำเร็จอย่างมาก มีแขกมาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในธีมกุหลาบนะคะ ทุกคนจัดเต็มเรารู้สึกดีใจนะคะ จนแบบโอ้ยแขกล้นฮอเลยทีเดียว และครั้งหน้านะคะ ก็จะจัดคอนเสิร์ตครั้งใหญ่อีกในวันที่ 24 27 กุมภาค่ะ ถ้าใครสนใจมาร่วมงานนะคะ ก็ขอเรียนเชิญค่ะ
สุดท้ายนี้ให้ดรยุ้ยฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะสำหรับผลงานยุ้ยนะคะ ตอนนี้ก็มีอัลบั้ม Red Rose นะคะ ซึ่งกำลังวางแผนจะทัวร์คอนเสิร์ตเรื่อยไปค่ะ เพลงมีเพลงโยก เพลงไม่กอดก็อุ่นใจ เพลงเทวดาเจ้าขา แล้วก็อย่าทำให้ฉันรัก และพลาดไม่ได้นะคะสำหรับใครที่เป็น FC ของนางงาม ชอบสไตล์เพลงนางงามนะคะ ก็คือเพลงมงลงนั่นเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ